สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พายจะมาสาธิตวิธีการใช้ห้องน้ำอย่างง่ายๆนะครับ กระชับฉับไวภายในเวลาแค่พริบตาครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าห้องน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเวลาเราจะเดินทางด้วยเครื่องบินไม่ว่าจะปวดหนักปวดเบา ถ้าเราขาดห้องน้ำคงจะกังวลไม่น้อยเลยนะครับ ในระหว่างที่เราเดินทาง ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสบู่เหลวหรือผลิตภัณฑ์ที่เราพกติดตัวมาเพื่อใช้ฆ่าเชื้อนะครับ แนะนำว่าให้เช็ดตามจุดต่างๆของประตูห้องน้ำแล้วก็ปุ่มกดต่างๆให้สะอาดก่อนที่เราจะใช้ครับ โดยเฉพาะช่วงของโควิดแบบนี้ เมื่อบินผ่านเขตสภาพอากาศแปรปรวนนะครับ เราควรกลับไปยังที่นั่งและไม่ควรใช้ห้องน้ำนะครับ นี่ครับ เช็ดตามจุดต่างๆแบบนี้ก่อนที่เราจะใช้และที่สำคัญครับ ขาดไม่ได้ก็คือการเช็ดฝารองสุขภัณฑ์ครับ เพราะว่าเราต้องนั่งสัมผัสถูกไหมครับ เราต้องใช้ต่อจากผู้อื่น เราต้องทำความสะอาดส่วนนี้เป็นสำคัญ ส่วนปุ่มนี้ครับ เป็นปุ่มสีม่วงที่ใช้ในการกดเมื่อเราทำธุระเสร็จแล้วนั่นเองครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ แล้วก็นั่งทำกิจธุระของเราไปสบายใจ จากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็กดครับ มันจะมีเสียงดังนิดหน่อยดังฟู่นะครับ เป็นว่าสิ่งปฏิกูลของเราได้ลงไปใต้เครื่องบินเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และก็ทิ้งขยะลงในถังขยะให้เรียบร้อย ปิดฝาถังขยะให้สนิท และเช็ดทำความสะอาด อ่างล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่เราจะออกจากห้องน้ำนะครับ ล้างมือให้สะอาด และนี่คือปุ่มล็อกประตู พอล็อกแล้วไฟจะติดอัตโนมัติเลยครับ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ นี่คือช่องที่หน้ากากออกซิเจนจะตกลงมาครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆก็แล้วแต่ เมื่อเราทำกิจธุระอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมครับ พอเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะตกลงมาเราแค่กระตุกหน้ากากนะครับ แล้วก็สวมครอบปากและจมูกและหายใจตามปกติได้เลยครับ ในห้องน้ำก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ และนี่ครับสำคัญมากๆเวลาที่ผู้โดยสารแอบสูบบุหรี่ครับ ลูกเรือก็จะรู้เพราะมันจะส่งเสียงดังมาก ผู้โดยสารก็จะถูกจับนั่นเอง คุณผู้ชมครับ เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราติดอยู่ในห้องน้ำให้กดปุ่มขอความช่วยเหลือปุ่มนี้เลยครับ เขาเรียกว่า attendant call button นะครับ พอกดดังตึ้งก็จะมีสัญญาณออกไปด้านนอกแบบนี้ครับ จะมีไฟโชว์ด้านนอก พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เขาก็จะทราบครับว่าเราต้องการความช่วยเหลือ Face Shield หน้ากากอนามัยนะครับ เราต้องสวมทุกครั้งนะครับ และเจลแอลกอฮอล์ก็ขาดไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม วันนี้พายต้องลาไปก่อนนะครับ ก่อนกลับนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้พายด้วยนะครับ และพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
Aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My